ไม่กี่วันต่อมา ซูเหวินสังเกตเห็นห่อผ้าวางไว้ข้างๆที่นอน เมื่อคลี่ดูข้างใน เธอเห็นเครื่องแบบของเธอ ซึ่งปะชุนและซักเสร็จเรียบร้อยแล้ว เธอรู้สึกตื้นตันจนพูดไม่ออก เธอหยิบชุดขึ้นมาสูดดมกลิ่นไอแดดจากพื้นที่ราบสูง และก้มศีรษะน้อมต่ำเพื่อขอบคุณไซเออเปา จัวมาบอกซูเหวินว่า ทิเบตมีแค่สองฤดู คือฤดูร้อนกับฤดูหนาว เนื่องจากฤดูใบไม้ผลิและฤดูใบไม้ร่วงนั้นสั้นมาก แต่ฤดูใบไม้ผลิสำหรับชีวิตซูเหวินนั้นกลับช่างยาวนาน หลายต่อหลายคืนที่เธอไม่อาจข่มตาหลับลงได้ เพราะความคิดถึงที่มีต่อเคอจุน กับอนาคตที่ไม่แน่นอนของตัวเอง เธอนึกไม่ออกว่า เธอจะเอาตัวรอดในสภาพที่โหดร้ายเช่นนี้ หรือจะเรียนภาษาที่ไม่อาจจะเข้าใจเลยนี้ได้อย่างไร แม้เธอรู้ว่ามีครอบครัวเร่ร่อนทางแถบนี้ เพราะจัวมาบอกว่า เกอลากับเกอเออเจอฝูงสัตว์ตอนออกไปทำงานในทุ่งหญ้า แต่ซูเหวินไม่เห็นใครเลย เธอเริ่มเกิดความไม่แน่ใจว่า การที่จัวมาคิดว่าพวกเธอจะมีโอกาสได้ข่าวเคอจุนกับเทียนอันเหมินนั้น มันจะเป็นไปได้หรือ ทั้งเธอและจัวมาใช้เวลาและความพยายามอย่างเต็มที่ ในการปรับตัวให้เข้ากับวิถีชีวิตของชนเผ่าเร่ร่อน จนแทบไม่มีเวลาพูดคุยหรือวางแผนกันว่าจะทำอะไรต่อไป ถึงแม้จะรู้สึกโดดเดี่ยวเพียงใด แต่ซูเหวินก็เริ่มรู้สึกผูกพันกับครอบครัวนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับไซเออเปา ใบหน้าของไซเออเปาค่อนข้างกร้าน จนซูเหวินไม่อาจรู้อายุที่แท้จริงของเธอได้ เธอเดาว่าไซเออเปาน่าจะอยู่ในวัย30 ปี ไซเออเปาเป็นผู้หญิงที่สงบนิ่งและดูสง่างาม เธอสามารถรับมือกับงานหนักทุกสภาพ ไม่ว่าจะเหน็ดเหนื่อยแค่ไหนก็ตาม เธอไม่เคยแสดงกิริยาตำหนิหรือตะโกนด่าว่าใคร แม้จะมีใครทำซัมปาของเธอตกพื้น หรือทำชานมหก เธอก็ไม่เคยแสดงความโมโห ไซเออเปาชอบเครื่องประดับมาก และจะแต่งตัวด้วยของประดับที่มีค่า แม้ในวันธรรมดาที่ไม่ใช่วันสำคัญอื่นใด เธอสวมทั้งสร้อยคอ กำไลข้อมือ เข็มขัด ซึ่งมีทั้งหยก เงิน และทองคำ เนื้อตัวของเธอจะส่องประกายด้วยสีสันที่หลากหลาย ซูเหวินแทบไม่เคยเห็นไซเออเปาพักผ่อนเลย เครื่องประดับบนตัวเธอจะเริ่มส่งเสียงกรุ้งกริ้ง ตั้งแต่แสงแรกของตะวันที่สาดส่อง และจะเงียบหายไปก็ต่อเมื่อทุกคนเข้านอนแล้ว ซูเหวินนึกวาดภาพตัวเองกับเคอจุนดำเนินชีวิตประจำวันในแบบของไซเออเปา มีชีวิตครอบครัว เลี้ยงลูก ทำงานด้วยกันอย่างใกล้ชิดในที่แห่งเดียวกัน แต่ตกค่ำหลังเสียงดนตรีเงียบลง ซูเหวินจะกลับสู่อารมณ์โหยหาและหงอยเหงา เธอนอนน้ำตาอาบแก้มทุกคืน เกอลาดูจะแก่กว่าไซเออเปา เขาเป็นคนเงียบ และเป็นปากเป็นเสียงของครอบครัว ชาวจีนมักเล่าเรื่องเกี่ยวกับชาวทิเบตว่า ผู้ชายทิเบตจะมีรูปร่างสูงกำยำแข็งแรง แต่เกอลากลับรูปร่างสันทัดและสูงพอๆกับภรรยา เขาไม่อ้วนและไม่ผอม สีหน้าของเขาเรียบเฉย มีบุคลิกน่ายำเกรง เกอลาเป็นคนที่อ่านยาก ซูเหวินเห็นว่าแม้แต่พวกฝูงสัตว์ที่ครอบครัวเขาเลี้ยง ก็ยังรับรู้ถึงความเป็นนายใหญ่ของเกอลา ฝูงแกะจะไม่เดินหนีเขา ส่วนม้าก็จะยอมให้เขาขี่โดยดี เมื่อใดก็ตามที่เกอลาอยู่ใกล้ๆ ทั้งคนและสัตว์ต่างรับรู้คำสั่งของเกอลาจากท่าทางของเขา เขาคือแบบอย่างของผู้นำครอบครัว เกอเอออายุใกล้เคียงกับพี่ชาย ทั้งสองคล้ายกันมาก แต่เกอเออผอมกว่า ซูเหวินเคยนึกสงสัยว่าเขาเป็นใบ้ เพราะเขาไม่เคยพูด แม้ขณะคุยเล่นกับหุมลูกชายคนเล็กที่เขารักเป็นพิเศษ ไซเออเปาบอกจัวมาว่า เกอเออเป็นช่างฝีมือที่เก่งที่สุดของบ้าน ซูเหวินเห็นเขาซ่อมเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆ ด้วยความขมักเขม้นเอาใจใส่เสมอ คืนหนึ่งเมื่อฟ้าเริ่มสาง ซูเหวินออกไปนอกกระโจมเพื่อปัสสาวะ ขณะย่องกลับมาที่นอนที่ทุกคนยังนอนหลับกันอยู่ เธอรู้สึกแปลกใจที่เห็นไซเออเปากับเกอเออนอนกอดกันในผ้าห่มผืนเดียวกัน เธอยืนนิ่งมองดูทั้งคู่ ไม่กล้าขยับตัว ตั้งแต่มาอยู่กับครอบครัวของเกอลา ซูเหวินเริ่มคุ้นเคยกับการนอนร่วมกับคนอื่นๆ ครอบครัวที่นอนรวมกันทั้งชายและหญิง เธอนึกไม่ออกว่า สามีภรรยาจะแสดงบทรักต่อหน้าคนอื่นได้อย่างไร เธอรู้ว่ามีชนหลายเผ่าที่ทำแบบนี้มาเป็นศตวรรษศตวรรษ เธอคิดไม่ถึงว่าไซเออเปาที่ดูสงบเสงี่ยมและสง่างาม จะมีสัมพันธ์กับชายอื่นต่อหน้าต่อตาสามีตัวเอง เธออยากร้องบอกไซเออเปาว่าไม่ควรยุ่งกับชายอื่นนอกจากสามี เพราะเขาเป็นคนดีที่สุด แน่ล่ะ เธอไม่ได้ตะโกนออกมาหรอก แต่เธอก็ไม่อาจข่มตาหลับได้อีก วันต่อมา ซูเหวินยังรู้สึกกระอักกระอ่วนใจกับเรื่องที่เธอเจอในคืนที่ผ่านมา เธอไม่กล้ามองหน้าไซเออเปากับเกอเออ ทุกคนรู้สึกว่าเธอแปลกไป แต่ก็คิดว่าคงเป็นเพราะเธอคิดถึงบ้าน นีรบเร้าให้จัวมาถามซูเหวินว่าเธอเป็นอะไร แต่ซูเหวินเอาแต่หน้าแดงและไม่ตอบอะไร จัวมาเห็นซูเหวินชอบเหม่อลอยตอนกลางวัน และแอบร้องไห้ตอนกลางคืน จึงคิดเอาเองว่าท่าทีที่ห่างเหินของซูเหวินเกิดจากความคิดถึงเคอจุน จัวมาจึงไม่ถามคำถามที่จะทำให้เธอไม่สบายใจ หลายวันหลังจากนั้น ซูเหวินลืมความกระอักกระอ่วนใจได้บ้าง เธอเห็นไซเออเปากับเกอเอออยู่ด้วยกัน ทั้งสองทำตัวปกติ ซูเหวินอยากรู้ว่าพวกเขารักกันหรือไม่ หรือเป็นแค่การปลดปล่อยความต้องการของร่างกาย แต่ก็นึกละอายใจในความอยากรู้อยากเห็นของตัวเอง ในสายตาของเธอ ไซเออเปาไม่ได้เป็นเพชรเม็ดงามอีกต่อไปแล้ว เธอรู้สึกเห็นใจเกอลาที่ถูกขโมยภรรยาไป และรังเกียจเกอเออ ชายที่อยู่ร่วมชายคาบ้านพี่ชาย แต่กลับประพฤติตัวไร้ศีลธรรม วันหนึ่ง เมลูกชายคนที่ห้ากับเพื่อนลามะจากวัดเดียวกัน ขี่ม้ามาที่กระโจม พวกเขามาเก็บหินสีตามภูเขา เพื่อนำไปบดทำเป็นสี เพื่อใช้ในการวาดภาพทางศาสนา เมได้ยินจากชนเผ่าเร่ร่อนที่อยู่ใกล้เคียงว่า ครอบครัวเขาอยู่บริเวณนี้ พอเห็นไซเออเปากับเกอเออ เขารีบตะบึงควบม้าเข้าไปหา ปากก็ร้องเรียก แม่ พ่อ แต่วันนั้น เกอลาออกไปทำงานนอกกระโจม ซูเหวินคิดว่าเธอได้ยินผิด เธอเรียนภาษาทิเบตและรู้คำง่ายๆหลายคำ จัวมาซึ่งกำลังหัดคนเนยอยู่บนเตาแทนไซเออเปา ถอนใจ เมคงคิดถึงพ่อแม่มาก เด็กที่ต้องจากบ้านไปอยู่วัดมักคิดถึงบ้าน ใช่ แต่เสียดายที่พ่อเขาไม่อยู่ ซูเหวินเสริมด้วยความรู้สึกเห็นใจ อ้อ จัวมาพูดพร้อมรอยยิ้ม ไม่เป็นไรหรอก สำหรับเด็กทิเบตแล้ว พ่อคนไหนก็ได้ทั้งนั้น หมายความว่ายังไง ซูเหวินถามด้วยความแปลกใจ จัวมา เธอหมายความว่า เกอลาเกอเออเป็น จัวมาหยุดคนเนย เธอรู้สึกตกใจกับท่าทางที่ดูสับสนของซูเหวิน แล้วเธอก็เริ่มเข้าใจ เธอไม่รู้หรือว่าทั้งเกอลากับเกอเออแต่งงานกับไซเออเปาทั้งคู่ ถึงคราวที่ซูเหวินแปลกใจยิ่งกว่า ไซเออเปามีสามีสองคน ใช่ นี่คือทิเบต ในทิเบตผู้หญิงจะมีสามีหลายคนได้ เธอไม่เคยถามเรื่องนี้ ฉันเลยคิดว่าเธอคงเดาได้จากวิธีการเรียกของเด็กๆ จัวมาส่งไม้คนเนยให้นีที่อยู่ใกล้ๆ และกำลังตั้งอกตั้งใจฟังเธอคุยภาษาจีนกัน เธอดึงซูเหวินไปอีกด้านหนึ่ง เธอคงลำบากใจในการอยู่ที่นี่เหมือนตอนที่ฉันอยู่ที่ปักกิ่ง ถ้าฉันไม่ได้ไปปักกิ่ง ก็คงคิดว่าคนทั้งโลกคงอยู่บนที่ราบสูงตามภูเขาที่มีแต่หิมะเหมือนกันหมด ซูเหวินเข้าใจเรื่องการนอกใจของไซเออเปาแล้ว เธอรู้สึกละอายใจถึงความไม่รู้ของตัวเองและตัดสินคนผิดๆ แต่เธอก็ไม่ได้เล่าเรื่องที่เธอเห็นเมื่อไม่กี่วันก่อน ซึ่งทำให้เธอไม่สบายใจในช่วงหลายคืนที่ผ่านมา ซูเหวินต้องผิดหวังที่เมกับลามะไม่รู้เรื่องความขัดแย้งที่จีนต่อสู้กับทิเบต และไม่เห็นทหารจีนสักคนระหว่างทาง ก่อนลามะน้อยจะกลับไป ซูเหวินบอกจัวมาให้ขอหินสีจากเมไว้สัก2ก้อน คืนนั้นเธอใช้หินสีเขียนจดหมายถึงเคอจุนที่หลังรูปเขา เคอจุนที่รักยิ่ง คุณสบายดีใช่ไหมคะ ฉันเพียงอยากบอกคุณว่า ขอโทษ ขอโทษนะคะ ที่ฉันยังหาคุณไม่พบ และฉันต้องโทษตัวเอง ที่ออกตามหาคุณบนที่ราบสูงนี้ตามลำพังไม่ได้ ฉันต้องขอโทษจัวมากับครอบครัวทิเบตครอบครัวนี้ เพราะฉันไม่รู้จะตอบแทนพวกเขาได้อย่างไร สีของหินที่ใช้แทนปากกาอ่อนมาก แต่ความคมของมันบาดเป็นรอยตรงรอยยิ้มของเคอจุนที่อีกด้านหนึ่งของรูป เธอนึกถึงสมุดบันทึกกับปากกาที่หวังเหลียงให้เธอที่เจิ้งโจว ซึ่งมัดรวมกับห่อของที่ถูกฝังระหว่างการเดินทาง การเขียนเป็นบ่อกเกิดของความเข้มแข็ง หวังเหลียงเคยบอกเธอ เธอรู้สึกว่าข้อความสั้นๆที่เขียนถึงเคอจุนทำให้เธอมีความกล้าที่จะเผชิญความลำบากข้างหน้าต่อไป การแวะมาเยี่ยมครอบครัวของเมย์ในช่วงสั้นๆทำให้ซูเหวินเข้าใจชีวิตของเด็กทิเบต การต้องจากครอบครัวไปตั้งแต่วัยเยาว์เป็นเรื่องยากที่จะทำใจ ไซเออเปาคงคิดถึงลูกๆของเธอมาก จัวมาบอกเธอว่าไม่ต้องกังวลเรื่องนี้ ชาวทิเบตยินดีที่จะให้ลูกจากไป ทิเบตเปรียบเสมือนวัดขนาดใหญ่ บ้านไหนที่มีลูกชายเกิน2คน ก็จะส่งตัวอย่างน้อย1คนไปอยู่วัด เพื่อเป็นลามะ มันเป็นการแสดงความศรัทธาต่อศาสนา แล้วก็ทำให้เด็กได้รับการศึกษา อีกทั้งช่วยบรรเทาภาระของครอบครัว มีคำพูดทิเบตที่พูดกันว่า เนยจากจามรี มีค่ากว่าลูกชาย ทั้งนี้เป็นเพราะลูกชายจะถูกพรากจากครอบครัวเพื่อไปอยู่วัดได้อย่างง่ายดาย ซูเหวินสงสัยว่าเด็กๆทิเบตมีของเล่นอะไรในวัยเยาว์บ้างหรือเปล่า เพราะนอกจากเสื้อผ้ากับหมวกแล้ว เธอไม่เห็นมีอะไรในบ้านที่ทำสำหรับเด็กๆเลย เธอบอกจัวมาให้ถามนีว่า ตอนเด็กเธอเป็นอย่างไร เคยมีของเล่นไหม มีสิ นีตอบ เกอลาพ่อของเธอทำของเล่นจากหญ้าและหางแกะให้เธอหลายอย่าง แต่ทุกครั้งที่ต้องย้ายที่อยู่ ก็ต้องทิ้งของเล่นไป บางทีพ่อก็แกะสลักไม้เป็นรูปสัตว์ต่างๆ เพื่อเป็นของขวัญวันเกิดให้เธอ โอมลูกชายคนโตอายุราวๆ18 ปี เขาทำงานเคียงข้างเกอลากับเกอเออ เขาอ่านหนังสือไม่ออก แต่ดีดพิณทิเบตและร้องเพลงได้ไพเราะนัก ทุกๆวันในยามเย็น ขณะที่ทุกคนพักผ่อน หลังจากเสร็จสิ้นกิจวัตรประจำวัน ต่างคนก็ต่างทำอะไรต่อมีอะไรในเรื่องส่วนตัว เช่น กำจัดเห็บจากเสื้อผ้าหรือผม อาบน้ำหรือตะเตรียมปูที่นอน ซูเหวินจะได้ยินเสียงเขาร้องเพลงอยู่นอกกระโจม เธอไม่รู้ความหมายของบทเพลงนั้น แต่มันฟังดูเหมือนชายหนุ่มโหยหาความรักจากหญิงสาว เสียงเพลงของโอมทำให้เธอโหยให้ถึงเคอจุน ราวกับว่าท่วงทำนองของบทเพลงนั้น จะทำให้เคอจุนปรากฏตัวมาให้เธอเห็น ซูเหวินนึกแปลกใจ ว่าทำไมเด็กหนุ่มวัยเพียง18 ปี ที่เติบโตในดินแดนที่ห่างไกลผู้คนสุดแสนไกล สามารถสร้างสรรค์ท่วงทำนองของบทเพลงได้อ่อนหวานไพเราะนัก นีลูกสาวคนโตเพิ่งย่างสู่วัยรุ่น เธอนำความรื่นเริงมาสู่ครอบครัว เธอเปรียบเสมือนระฆังใบน้อย ที่คอยส่งเสียงเรียกรอยยิ้มกับเสียงหัวเราะจากพ่อแม่ที่มีสีหน้าเรียบเฉยได้เสมอ แต่นีแอบร้องไห้ตอนกลางคืนบ่อยๆ ทีแรก ซูเหวินคิดว่าเธอหลับและฝันร้าย แต่พอปลุกเธอกลับพบว่าเธอไม่ได้หลับ ซูเหวินไม่อาจเข้าใจได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเด็กสาวคนนี้ ทำไมกลางวันกับกลางคืน เธอถึงแตกต่างกันได้ขนาดนี้ ซูเหวินมองเห็นความท้อแท้ที่ฉายอยู่บนใบหน้าของนี แต่เธอพยายามปัดความคิดนี้ทิ้งไป เพราะตัวเธอเองก็พยายามไม่คิดถึงเรื่องที่ทำให้ตัวเองต้องหมดหวัง คราใดที่เธอฝันร้ายเห็นเคอจุนอยู่ในสภาพเลือดท่วมตัว เธอเฝ้าแต่สงสัยว่า อะไรทำให้เด็กสาวที่เปล่งปลั่งราวดอกไม้แย้มบานคนนี้ จึงดูสิ้นหวังเช่นนี้ ปัด น้องสาวของนี เป็นเด็กเงียบมาก จนดูเหมือนไม่มีตัวตน แต่เธอก็มักจะอยู่ใกล้ๆ เพื่อช่วยแม่กับพี่สาวทำงานเล็กๆน้อยๆ หลังมื้อค่ำเมื่อใดก็ตามที่ปัดเก็บข้าวของไปไว้ในกระโจม เพื่อไม่ให้โดนน้ำค้าง ไซเออเปาก็จะแจกผ้าห่มเพิ่มแก่ทุกคน และแน่นอนว่าคืนนั้น ซูเหวินจะได้ยินเสียงพายุพัดคลืนคลืนนอกกระโจม ซูเหวินรู้สึกประหลาดใจ ความสามารถเรื่องการหยั่งรู้สิ่งต่างๆของปัดมาก บางครั้งเธออยากบอกจัวมาให้ถามปัดว่า เธอรู้ไหมว่าเคอจุนอยู่ที่ไหน แต่ในเวลาเดียวกัน เธอเองกลับกลัวจะรู้ความจริง เธอไม่อยากให้คำทำนายของปัดทำให้ความหวังของเธอดับสิ้น ส่วนเด็กน้อย หุม นั้นอายุราว8 หรือ 9 ปี หุมเป็นเด็กชอบอยู่กับผู้คน อยากรู้อยากเห็นไปเสียทุกเรื่อง หุมชอบอยู่กับโอม พี่ชายจะสอนวิธีการเล่นพิณ ด้วยการจับมือน้องชายแตะสายพิณ ดีดไปบนเส้นสายของมัน หุมชอบแย่งไม้คนเนยเพราะอยากลอง ไซเออเปาจึงเอาถ่านเป็นก้อนๆที่ทำจากมูลสัตว์ มาวางซ้อนกันให้สูงพอ เพื่อให้ลูกชายขึ้นไปยืนบนนั้น และเห็นว่าการคนเนยให้เหลวจนกลายเป็นนมได้นั้นเขาทำกันอย่างไร บางครั้งเด็กน้อยก็วิ่งถลาเข้าไปกลางฝูงแกะที่พ่อกำลังต้อน ทำท่าเลียนแบบพ่อด้วยการแกว่งบ่วงบาศ ปากตะโกนร้องเรียกฝูงสัตว์ จัวมาบอกซูเหวินว่า หุมอยากไปอยู่วัดเหมือนพี่ชายสองคน ซูเหวินไม่เข้าใจว่าทำไมเด็กชายที่ไม่เคยจากบ้านไปไหน ถึงอยากเป็นลามะนัก เธอเห็นหุมสวดมนต์ด้วยความตั้งอกตั้งใจเกินวัย ความศรัทธาของเด็กชายตัวเล็กๆ ที่มีความสูงเพียงแค่4 ฟุต ไม่น่าจะเป็นเรื่องจริงจัง เธอคิด ซูเหวินได้เห็นสิ่งแปลกใหม่จากวิถีการดำเนินชีวิตของชาวทิเบตทุกวัน เธอเห็นถึงความแตกต่างระหว่างวัฒนธรรมจีนกับทิเบต